เล่าเรื่องคณิตศาสตร์มามากพอแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมก็คงต้องขอพักไว้ก่อน แล้วนี่คือนัฐนอกเรื่องครับ หลังจากที่ปล่อยคลิปกติกาเบสบอล สิบ นาทีไปเนี่ย ก็มีคนเนี่ยเข้ามากดดูกันอย่างล้นหลามเลยนะครับผม มีคนกดเข้ามาดูถึง เจ็ดพัน วิวเลย แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายว่าเออบางคนก็งงๆกับคลิปที่ผมทำ บางคนก็เข้าใจมากขึ้นในคลิปที่ผมทำ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับกติกาที่ผมอาจจะพูดผิดไปบ้าง ศัพท์เทคนิคที่ผมอาจจะพูดผิดไปบ้าง แล้วก็มีพวกกติกาเพิ่มเติมที่ผมอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ทำให้ผมได้รู้จักกีฬาชนิดนี้มากขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่กดเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับ เนื่องจากคลิปนี้เนี่ยมันมียอดวิวสูงกว่าคอนเทนต์หลักที่มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสื่อประวัตินักคณิตนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำคลิปมาสนองนีดผู้คนเหล่านั้นให้สักหน่อย โดยเรานะครับจะมาแนะนำ สามสิบ ทีมใน Major League Baseball กันว่าแต่ละทีมเนี่ยมีทีมไหนที่มีประวัติน่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงในแต่ละทีมเนี่ยเราขอพูดโดยภาพรวมก่อนว่า เบสบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เก่าแก่นะครับ แล้วก็มีลีกสมัครเล่นก่อตั้งขึ้นเนี่ยตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ซึ่งก็เป็นช่วงหลังสงครามกลางเมือง Civil War ที่สหรัฐพอดี นะครับ แล้วก็ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยก็ได้มีการก่อตั้งลีกอาชีพขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งลีกนั้นเนี่ยก็ได้พัฒนาต่อมากลายเป็น National League ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ส่วนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เนี่ยก็ได้มีลีกอีกลีกหนึ่งก่อตั้งขึ้น พัฒนามาจากลีกทางฝั่งตะวันตก ก็คือ อเมริกันลีกนะครับ สองลีกเนี้ยก็ได้มีการแข่งขันกันดึงเรตติ้งให้ผู้คนเข้ามาดูนะครับ แล้วตอนแรกเนี่ยก็ต่างคนต่างแข่งเนาะ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เนี่ยก็ได้มีการจับทีมที่ดีที่สุดทั้งใน National League แล้วก็ American League เนี่ยมาเจอกันกลายเป็นนัดชิง World Series ค่ะ และนี่ก็คือกำเนิดของ Major League Baseball อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ปัจจุบันเนี่ย Major League มีทั้งหมด สามสิบ ทีมด้วยกัน โดยจะออกแบ่งออกเป็น สอง ลีกก็คือ American League แล้วก็ National League นะครับ ซึ่งในแต่ละลีกก็จะถูกแบ่งย่อยออกเป็น สาม ภูมิภาคหรือว่า สาม ดิวิชั่นนะครับ ก็จะมีดิวิชั่นฝั่งตะวันออก ฝั่งตะวันตก แล้วก็โซนตอนกลาง เพราะฉะนั้นรวมกันก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก กลุ่มด้วยกัน โดยตอนแรกเนี่ยก็จะมีการแข่งขันในระบบลีกก่อนนะครับผม แล้วคัดทีมที่มีอัตราการชนะสูงที่สุดเนี่ยในของแต่ละดิวิชั่นเนี่ยเข้าสู่รอบ postseason รวมกับทีมที่มีอันดับดีที่สุดที่ไม่ใช่แชมป์ดิวิชั่น จะเรียกทีมพวกนั้นว่า Wild Card นะครับ เข้าไปเล่นรอบ postseason หรือว่ารอบตัดเชือกนั่นเอง โดยรอบ postseason เนี่ยจะแข่งแบบแพ้ตกรอบครับไขว้เจอกันไปเรื่อยๆ จนถึงรอบชิง โดยรอบแรกจะเรียกว่า Wild Card นะครับ ซึ่ง Wild Card ก็คือเอาทีมที่ไม่ใช่แชมป์ดิวิชั่นแหละมาเจอกันก่อน ใครชนะจะเข้าสู่รอบ Division Series ใครชนะก็จะเข้าไปสู่รอบ Championship Series เพื่อชิงความเป็นหนึ่งของแต่ละลีก ใครชนะก็จะเข้าสู่รอบ World Series ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีมที่ดีที่สุดจากทั้งสองลีกครับ ใครชนะก็จะได้คว้าแชมป์ในปีนี้ไป นี่คือรูปแบบการแข่งขันแบบคร่าวๆนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยมันยังแพร่ระบาดกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบการแข่งขันมันยังเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆนะครับ รอให้มันประกาศแบบ Official ก่อนนะครับ ผมถึงจะมาบอกตรงนี้ได้ว่าการแข่งขันปีนี้มีรูปแบบการแข่งขันยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาแนะนำทีมใน Major League Baseball กันก่อนนะครับ ว่าแต่ละทีมเนี่ยมีความน่าสนใจมากน้อยเพียงไหน โดยในลีกแรกที่เราจะมาแนะนำก่อนก็คือ National League เพราะว่าเป็นลีกที่เก่าแก่ที่สุดเนาะแล้วก็เก่าแก่กว่า American League แล้วดิวิชั่นที่เราจะไปก่อนเป็นดิวิชั่นแรกก็คือดิวิชั่นทางฝั่งตะวันออกครับ Atlanta Braves New York Mets Philadelphia Phillies Miami Marlins และ Washington National ฮะนี่คือ ห้า ทีมที่เราจะมาให้ท่านผู้ชมได้ทำความรู้จักกันในคลิปนี้ครับผม ไปกันที่ทีมแรกเลย
Swing, high fly ball, belted right center, and the Braves have won it!
ทีมแรกที่จะพูดถึงกันในคลิปนี้ครับ คิดว่าน่าจะเป็นทีมที่เก่าแก่ที่สุดใน Major League Baseball แล้วก็คือทีมอย่าง Atlanta Braves ซึ่งก่อตั้งในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ เดิมทีเนี่ยทีมเนี้ยมาอยู่ที่บอสตันก่อน แล้วก็คว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์ครั้งหนึ่ง เสร็จปั๊บย้ายไปที่มิลวากี้ใช้ชื่อมิลวากี้เบฟก็คว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์ได้ครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ก็ได้ย้ายมาที่รัฐจอร์เจีย ใช้ชื่อว่า Atlanta Braves แล้วก็คว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์ได้อีกหนึ่งปีครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า รวมแล้วทีมนี้ได้แชมป์เวิลด์ซีรีส์ไป สาม สมัย แล้วทีมนี้ก็เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในดิวิชั่นฝั่งตะวันออกมากที่สุดครับ ทีมนี้เนี่ยมีตำนานให้พูดถึงกันอย่างมากมาย หนึ่งคนที่จะพูดถึงก็คือแฮงค์อารอนฮะ แฮงค์อารอนเนี่ยเคยเป็นผู้ที่ตีโฮมรันมากที่สุด แล้วก็ได้ทำลายสถิติของตำนานของนิวยอร์กแยงกี้อย่างเบบรูธนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่ว่าสถิติเนี้ยก็ได้ถูกทำลายลงโดยยอดนักหวดสตีรอยด์อย่างแบร์รี่บอนนะครับ จากทางด้านของซานฟรานซิสโกไจแอนท์ โดยช่วงยุคทองของ Atlanta Braves เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปลาย เก้าสิบ ถึงต้น สองพัน นะครับ คว้าแชมป์ดิวิชั่นติดต่อกันถึง สิบเอ็ด สมัยครับ แล้วก็เข้าชิง World Series ถึง สาม ครั้งด้วยกัน แต่ว่าค่อนข้างย่ำแย่ครับ เพราะว่าเข้าไป สาม แพ้ถึง สอง ได้แชมป์มาครั้งเดียวก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม แล้ว Atlanta Braves เนี่ยก็ดาวลงเรื่อยๆครับ จนกระทั่งในช่วงหลังๆเนี่ย Atlanta Braves ก็เริ่มกลับมาทวงบัลลังก์ดิวิชั่นนี้คืนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เนี่ยได้คว้าแชมป์ดิวิชั่นนี้ติดต่อกัน สาม สมัยแล้วนะครับ แล้วดูท่าทางเนี่ยทีมนี้จะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยทีมอย่าง Atlanta Braves เนี่ยถือได้ว่าเป็นทีมที่น่าเชียร์อยู่เหมือนกันสำหรับ National League นะครับ ต้องมาลุ้นกันว่า Atlanta Braves เนี่ยจะเค้นฟอร์มได้ดีแค่ไหนสำหรับ Major League Baseball ปีนี้นะครับ
The oh one pitch. A liner off Nagy's glove into center field. The Florida Marlins have won the World Series.
มาพูดถึงทีมที่สองในดิวิชั่นตะวันออกกันนะครับ ซึ่งทีมนี้ก็ถือได้ว่าเป็นม้ามืดประจำวงการของ Major League Baseball เลย ก็คือ Miami Marlins ซึ่งทีมนี้ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ใช้ชื่อว่า Florida Marlins ก่อน ซึ่งทีมนี้เนี่ยไม่เคยได้แชมป์ดิวิชั่นซีรีส์เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าทีมนี้สร้างปรากฏการณ์โดยการเข้าชิง World Series สองครั้งในฐานะเป็น wild card และได้แชมป์ทั้งสองครั้งเลยครับ โดยครั้งแรกเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยก็สามารถพลิกล็อกเอาชนะ Cleveland Indians ได้ ส่วนในปี สองพันสาม เนี่ยทีมนี้ก็สามารถล้มยักษ์อย่างนิวยอร์กแยงกี้ได้ ซึ่งเป็นทีมที่เป็นมหาอำนาจอยู่ในตอนนั้นเลยนะ ในช่วงปลาย เก้าสิบ ถึง สองพัน เนี่ยนิวยอร์กแยงกี้เก่งมากนะครับผมไมอามี่มารินก็ไปปราบเขาได้ โดยทีมนี้เนี่ยก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เนาะ แล้วก็คว้าแชมป์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ใช้เวลาเพียงแค่ สี่ ปีเท่านั้น แต่ถามว่าปัจจุบันทีมนี้เป็นยังไง ทีมนี้กลายเป็นลูกไล่ของทีมอื่นไปแล้วครับผม โดยตั้งแต่ปี สองพันสาม จนถึงปัจจุบันเนี่ย ทีมนี้ไม่เคยเข้ารอบ postseason แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยไมอามี่มารินก็ได้เข้ารอบ postseason กับเขาสักทีหนึ่งหลังจากที่มีการขยายเป็น สิบหก ทีมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไมอามี่มารินจะรักษาฟอร์มแบบนี้ไว้จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามครับสำหรับไมอามี่มาริน
Colon looking for his first hit of the year. He drives one deep left field.
Oh.
Back goes Upton. Back near the wall. It's out of here. Bartolo has done it.
The impossible has happened!
มาแนะนำทีมที่ สาม ในดิวิชั่นฝั่งตะวันออกกันต่อนะครับ ซึ่งทีมนี้เป็นทีมที่ผมภูมิใจนำเสนอมากก็คือ นิวยอร์กเมทส์ครับ พูดถึงนิวยอร์กบางคนจะนึกถึงนิวยอร์กแยงกี้ที่อยู่อเมริกันลีกใช่ไหม แต่ว่าสำหรับผมแล้วทีมนี้มันมีอะไรให้พูดถึงเยอะอยู่พอสมควรเลย โดยทีมนี้นะครับได้เข้ามาทดแทนทีมอย่างบรุกลินดอดเจอร์แล้วก็นิวยอร์กไจแอนท์ที่เคยอยู่ใน National League มาก่อน พอทีมนั้นเนี่ยย้ายไปที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยก็ไม่มีทีมจากนิวยอร์กอยู่ใน National League อีกเลย จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ครับ ก็ได้มีทีมนิวยอร์กเมทส์เนี่ยแหละเข้ามาเติมเต็ม แล้วทีมนี้ใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ด ปีเท่านั้น คว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เนี่ย นิวยอร์กเมทส์ก็พลิกล็อกชนะบอสตันเรดซ็อกซ์ในการแข่งขันเวิลด์ซีรีส์ในครั้งนั้นครับ เป็นแชมป์เวิลด์ซีรีส์สมัยที่สอง โดยเกมนั้นถูกเรียกว่าเป็นเกมปาฏิหาริย์ของนิวยอร์กเมทส์แล้วก็เป็นนาทีบาปของบิลบาร์กเนอร์นะครับผมที่เรียกอย่างนั้นเพราะว่าเกมที่หกเนี่ยบอสตันมีโอกาสปิดเกมแล้วคว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์ได้ในตอนนั้น แต่ว่าในช่วงท้ายอินนิ่งเก้าเนี่ยบิลบาร์กเนอร์เนี่ยรับบอลพลาดทำให้มีคนเนี่ยเข้าโฮมเบสแล้วทำให้เมทชนะในเกมนั้น สุดท้ายพอไปต่อในเกมที่เจ็ดเนี่ยเมทก็แซงคว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์ในปีนั้นไปนะครับ เป็นเกมที่ถูกผู้คนพูดถึงกันค่อนข้างมากเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็เป็นแชมป์เวิลด์ซีรีส์ครั้งสุดท้ายของนิวยอร์กเมทนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เข้าชิงประมาณ สอง ครั้ง แต่เมทก็แพ้ให้ทั้ง สอง ครั้งเลยนะครับผม ปัจจุบันทีมนี้มีผลงานที่ไม่ค่อยหวือหวาทั้งทั้งที่มีตัวผู้เล่นค่อนข้างดีเลยนะครับผม แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะลุ้นเข้ารอบ postseason ไปได้สักทีหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ ที่ได้รองแชมป์เวิลด์ซีรีส์ในปีนั้น คนไหนที่เชียร์ทีมนิวยอร์กเมทเนี่ยอาจจะลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับ
Brad Lidge stretches. The oh two pitch, swing and a miss, struck him out. The Philadelphia Phillies are two thousand eight World Champions of Baseball.
มาถึงทีมที่ สี่ กันแล้วครับ ซึ่งทีมนี้ก็ถือได้ว่าเป็นมหาอำนาจของโซนดิวิชั่นนี้เลยนะครับ นั่นก็คือฟิลาเดลเฟียฟิลลี่ ทีมนี้ก่อตั้งในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆในช่วงยุค เจ็ดสิบ มียอดนักหวดอย่างไมค์สมิธ สตีฟคาร์ลตันนะครับ ซึ่งสองคนนี้ก็ได้พาฟิลลี่เนี่ยคว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนาะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยฟิลาเดลเฟียฟิลลี่ก็งูหัวไม่ขึ้นครับนานๆทีจะได้เข้ารอบ postseason กับเขา โดยเฉพาะยุคปลาย เก้าสิบ ที่แอตแลนตาเบรฟเนี่ยครองบัลลังก์อยู่นานเลยนะครับ ฟิลาเดลเฟียฟิลลี่ตอนนั้นคือมืดแปดด้านเลยนะครับผม แต่ว่าฟิลาเดลเฟียก็ปลดล็อกในช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด ครับ ฟิลลี่ก็สามารถเข้าชิงเวิลด์ซีรีส์ได้ สอง สมัยติด โดยในปี สองพันแปด เนี่ยก็สามารถคว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์ได้สำเร็จนะครับผม ส่วนในครั้งที่สองเนี่ยก็แพ้ให้กับนิวยอร์กแยงกี้ไป ปัจจุบันเนี่ยฟิลาเดลเฟียฟิลลี่เนี่ยฟอร์มตอนนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับผม สลับกันเป็นบ๊วยระหว่างไมอามี่มารีนยังไม่ได้เข้ารอบ postseason ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเชียร์ฟิลาเดลเฟียฟิลลี่เนี่ยผมคิดว่าต้องลุ้นกันเหนื่อยหน่อยนะครับผมผมว่าทีมนี้เนี่ยแอตแลนตาเบรฟแข็งแกร่งจริงๆนะครับสำหรับปีนี้คิดว่าจะพลิกล็อกไหม อันนี้ก็คงต้องให้บุญนำพาแล้วล่ะครับสำหรับฟิลาเดลเฟียฟิลลี่
And Harper to center. Way back. Way back. See you later.
มาสู่ทีมสุดท้ายของดิวิชั่นนี้กันครับ ซึ่งเป็นทีมที่เพิ่งคว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์ไปหมาดๆนี่เองเมื่อปี สองพันสิบเก้า ทีมนั้นก็คือทีม Washington National ครับ ทีมเนี้ยถ้าจะให้ไล่ประวัติกันจริงๆเนี่ยมันเคยมีทีมจากเมืองหลวงแข่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ใช้ชื่อว่าทีม Washington Senator แล้วก็เคยคว้าแชมป์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ แต่พอปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยทีมเนี้ยก็ได้ย้ายไปที่เมืองมินนิโซตาครับใช้ชื่อว่ามินนิโซตาทวินที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน แล้วก็ไม่นานครับ วอชิงตันซีเนเตอร์ก็ได้สร้างทีมใหม่ แข่งได้ สิบ ปีก็เปลี่ยนสนามไปอยู่ที่เท็กซัส ใช้ชื่อว่าเท็กซัสเรนเจอร์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีทีมเบสบอลจากเมืองหลวงอีกเลยครับ จนกระทั่งปี สองพันสี่ Montreal Expos ครับ ทีมดังจากประเทศแคนาดาเนี่ยได้ตัดสินใจย้ายสนามครับ จาก Montreal มาอยู่ที่วอชิงตันดีซี กลายเป็นว่าทีมจากเมืองหลวงก็ได้มีทีมเบสบอลกับเขาสักทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ชื่อว่า Washington National ช่วงแรกๆที่เข้ามาทีมนี้ก็จะตกอยู่ในสถานะบ๊วยค่อนข้างบ่อยนะครับผม แต่ในช่วงหลังปี สองพันสิบ เนี่ย ทีมนี้ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ จนกระทั่งในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ทีมนี้ก็สามารถคว้าแชมป์ World Series เป็นสมัยแรกได้สำเร็จครับ อันนี้ผมก็ต้องขอปรบมือในความพยายามของทีมนี้ด้วยเนาะ ผมก็แอบเชียร์อยู่เหมือนกันนะ ในตอนที่เจอ Houston Astros นะครับ แล้วก็เป็นการดู World Series ครั้งแรกแบบจริงๆจังๆด้วยนะครับ ผมดูเฉพาะเกมเจ็ดนะครับผม แล้วเกมนั้นมันมากไปย้อนดูกันได้ แต่ที่น่าแปลกคือวอชิงตันที่คว้าแชมป์ในปีนั้นเนี่ย เข้ามาในฐานะ wild card ทั้งๆที่ รอบก่อนๆเนี่ยเข้ารอบมาในฐานะแชมป์ดิวิชั่นซะส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถเข้าชิง World Series ได้สักทีหนึ่งนะครับ รอบนี้เข้ามาในฐานะ wild card ก็สามารถคว้าแชมป์ World Series ได้สำเร็จนะครับ ทำไปได้ และนี่คือ ห้า ทีมจากดิวิชั่นตะวันออกของ National League นะครับ คลิปหน้าเราจะมาพูดถึงกันในโซนตอนกลางบ้าง ว่าจะมีทีมไหนน่าสนใจสำหรับ Major League Baseball ปีนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับผม ช่วงนี้ก็จะเล่าเกี่ยวกับเบสบอลค่อนข้างบ่อยนะครับผม พักสืบประวัตินักคณิตไว้ยาวๆเลย ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปครับ ใครมีข้อเสนออะไรก็มาคอมเมนต์ให้ผมอ่านได้ ผมตอบได้ทุกเมนต์แหละครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ